น้องติวเตอร์ศิลปัญรัศมิ์ ศิริจังสกุล ตัวแทนเยาวชนไทยสู่เวทีระดับนานาชาติ เรียกเสียงกรี๊ดมาก ๆ เลยล่ะค่ะสำหรับเยาวชนคนเก่งน้องติวเตอร์ศิลปัญรัศมิ์ ศิริจังสกุล ตัวแทนเยาวชนไทย รุ่น Mini Miss Junior Idol Thailand 2022 ที่พร้อมสวมสายสะพายไทยแลนด์สู่เวทีระดับนานาชาติ Junior Idol World 2024 ในงานนี้จะปังขนาดไหนไปติดตามฟังเพิ่มเติมกันค่ะ
Hello, my name is Tudor Sin Panjarat Sri School. I'm 8 years old and I'm from Thailand. I'm competing in Junior Idol World. สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศรีปัญญารัตน์สิริจังสกุล ชื่อเล่นชื่อน้องติวเตอร์ค่ะ อายุ 8 ปีค่ะ หนูมาจากประเทศไทยแล้วก็หนูจะไปแข่ง Junior Idol World ค่ะ ปี 2024 ค่ะ
พูดถึงความพร้อมของลูกหน่อยว่าพร้อมแค่ไหนที่จะไปแข่งในเวทีโลกคะ
ก็คือหนูรู้สึกแบบพร้อมอะค่ะแล้วก็หนูก็ตื่นเต้นที่จะได้ไปด้วยค่ะ แล้วก็แบบหนูก็ภูมิใจในตัวเองที่ได้ทำมาจนถึงขั้นเนี้ยค่ะ
ค่ะตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้นค่ะ
แล้วอย่างนี้หนูจะต้องเอาความสามารถพิเศษอะไรไปโชว์ไหมคะ
ไปเล่นเปียโน
ค่ะ
หรือฮาร์ปนี่แหละค่ะ แล้วก็ร้องเพลงระหว่างเต้นบัลเล่ต์ค่ะ
ค่ะ อ่ะอย่างนี้หนูฝากให้แม่แม่แฟนๆได้เชียร์หนูหน่อยได้ไหมคะ
หนูขอให้ทุกคนช่วยเชียร์หนูเป็นกำลังใจให้หนูแล้วก็ทำให้หนูมีความสุขด้วยนะคะ เพราะว่าแค่ไม่หนูไม่ต้องการอะไรมากเลยค่ะ แค่เชียร์หนูก็พอแล้วค่ะ I don't need much. You can just cheer me. That's it and that's all I need. Thank you.